เจริญพรพุทธศาสนิกชนสมาชิกกลุ่มยูทูบเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่าน วันนี้ขอนำคติธรรมเรื่องหน้าที่ชาวพุทธ มาแสดงเพื่อเป็นการประดับสติปัญญาเพิ่มพูนบุญบารมีเป็นข้อคิดสกิดใจงดเว้นจากการทำความชั่วมุ่งสู่การทำความดีด้วยกายวาจาใจ หน้าที่ชาวพุทธ ชาวพุทธประกอบด้วยภิกษุภิกษุณีอุบาสกและอุบาสิกา มีหน้าที่ที่พึงกระทำสอดคล้องกับพระพุทธปณิธานในมหาปรินิพพานสูตรทีฆนิกาย มหาวรรคเล่มที่10หน้าที่95มี4ประการดังนี้ 1. ศึกษาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าให้มีและให้เกิดความรู้ความเข้าใจถูกต้องแตกฉานแกล้วกล้าเฉียบแหลมและเป็นพหูสูต 2. ปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่ธรรม คือนำหลักธรรมคำสอนไปใช้ให้เหมาะสมกับบุคคลเวลาสถานที่และสถานการณ์ 3. เผยแผ่หลักธรรมคำสอน คือนำหลักธรรมไปเผยแผ่แก่ผู้อื่นให้มีความรู้ความเข้าใจที่ดีและสามารถอธิบายแจกแจงและชี้แจงคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ผู้อื่นเข้าใจได้ง่าย 4. ธำรงรักษาพระธรรมวินัยให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ คือปกป้องรักษาพระธรรมวินัยไม่ให้ผิดเพี้ยน สามารถชี้แจงอธิบายข้อโต้แย้งต่างๆที่ผิดจากหลักธรรมคำสอนให้เป็นที่ประจักษ์และเข้าใจได้อย่างดี เมื่อมีภัยเกิดขึ้นแก่พระพุทธศาสนาก็ช่วยกันปกป้องรักษาด้วยความสามัคคี ด้วยอานิสงส์ของการฟังธรรมในครั้งนี้สุดสู้สร้างลภเตปัญญัง ผู้ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญาขอให้ท่านพุทธศาสนิกชนตลอดทั้งสมาชิกกลุ่มยูทูบเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่านจงมีสุขภาพกายที่ดีสุขภาพจิตที่ดีหมดทุกโศกโรคภัยพยันตรายทั้งปวงมีอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลด้วยลาภยศสุขสรรเสริญมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานมีความร่มเย็นงอกงามไพบูลย์ในพระบวรพระพุทธศาสนาเป็นที่พึ่งของพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายปรารถนาสิ่งใดซึ่งเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมขอสิ่งนั้นจงสำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนาของท่านเทอญขอเจริญพร